นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
พระพุทธบาทสูงค่า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรม เกษตรนำลำแหล่งท่องเที่ยว หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บ นมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งาม เหลืองอลามทุ่งทานตะวัน ลือล้นเมืองชุมทาง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
ขอถวายการต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าบ้านสะพานขาว หมู่ที่ 10 เป็นหมู่บ้านขนาดเล็กหมู่บ้านหนึ่งในตำบลขุนโขนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีมีวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้าน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
คือวัดนิคมวาสี ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ปีพุทธศักราช 2538 ปัจจุบันมีด็อกเตอร์พระครูพิษณสิทธิการเป็นเจ้าอาวาสวัดและหมู่บ้านมีการดำเนินการตามแนวทางของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าร่วมกันอาทิโครงการหมู่บ้านสีขาว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
โครงการหมู่บ้านช่อสะอาด โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และการร่วมกลุ่มจิตอาสาพัฒนาสังคม โดยการใช้พลังของบวร คือ บ้าน วัด โรงเรียน ในการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว จากผลการดำเนินการโครงการดังกล่าวทำให้ประชาชนและวัดได้รับรางวัลเกียรติคุณ อาทิเช่น นายแสวงจันขามมณี ได้รับการยกย่องเป็นผู้มีจิตอาสาเสียสละและดำรงเอกลักษณ์ความเป็นเกษตรกร จากกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์วัดได้รับรางวัลวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นประจำปี 2564 จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และรางวัลวัดที่มีการส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมระดับดีเยี่ยม จากกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดกิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลห้าหมู่บ้านสะพานขาวได้ส่งเสริมการรักษาศีลห้าข้อที่1ถึง5ดังนี้ กิจกรรมรักษาศีลข้อที่1ติดป้ายเขตอภัยทาน ห้ามจับสัตว์เป็นการส่งเสริมให้รู้จักรักษาศีลเบื้องต้น มีการส่งเสริมการคุ้มครองสิทธิเด็กและสตรี โดยใช้กิจกรรม To be number one และส่งเสริมให้ประชาชนเจริญจิตภาวนา
นี่คือสปอต ตัวอย่างจากเดอะทิด .com
เพิ่มพูนความเมตตาตามหลักเบญจธรรม กิจกรรมรักษาศีลข้อที่2มีการร่วมกันวางกฎระเบียบของหมู่บ้าน ป้องกันการทุจริตส่งเสริมความโปร่งใส และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมรักษาศีลข้อที่ 3 ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
กิจกรรมปฏิบัติธรรมของครอบครัวและชุมชน กิจกรรมให้ความรู้เรื่องเพศศึกษาให้กับเยาวชน กิจกรรมรักษาศีลข้อที่ 4 ส่งเสริมการปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม รักษาสัจจะและมิตรภาพตามหลักเบญจธรรม อาทิ กิจกรรมศูนย์ยุติธรรมชุมชนกิจกรรมรักษาศีลข้อที่ 5 ส่งเสริมกิจกรรมลดปัจจัยเสี่ยงยาเสพติด
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
อาทิ ลานกีฬาชุมชน งดเหล้าเข้าพรรษา งานบุญปลอดเหล้าปลอดอบายมุขและการไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา การส่งเสริมการปฏิบัติธรรมในหมู่บ้าน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการปฏิบัติธรรมเนื่องในโอกาสต่างๆ อาทิ วันธรรมสวนะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันสำคัญทางสถาบันพระมหากษัตริย์ และวันสำคัญอื่น จากกลุ่มเป้าหมาย หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ประชาชนทั่วไป เยาวชน นักเรียน นักศึกษา โดยมีวัดศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดนิคมวาสีเป็นศูนย์กลางในการดำเนินกิจกรรม มีการจัดกิจกรรมยกย่อง เชิดชูผู้เข้าร่วมกิจกรรม ส่งเสริมการปฏิบัติธรรม ให้เห็นคุณค่าของการปฏิบัติตน ตามหลักคุณธรรม จริยธรรมอาทิการให้สิ่งของและทุนการศึกษา การบูรณาการกิจการคณะสงฆ์และการพัฒนาหมู่บ้านตามโครงการหมู่บ้านยั่งยืน โดยมีดร.พระครูพิษณสิทธิการ เจ้าวาดวัดนิคมวาสี เป็นแกนนำร่วมกับประชาชน การบูรณาการบริหารกิจการคณะสงฆ์6ด้านดังนี้ 1. ด้านการปกครอง วัดนิคมวาสี มีดร.พระครูพิษณสิทธิการเป็นเจ้าวาด 2. ด้านการศาสนศึกษา มีการส่งเสริมพระภิกษุสงฆ์สามเณรให้ได้รับการศึกษา ทั้งแผนกธรรมแผนกบาลีและธรรมศึกษาในโรงเรียน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
3. ด้านการเผยแพร่ มีการเทศนาบรรยายธรรมในโอกาสต่างๆ เช่น วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันธรรมสวนะ วันพระธรรมทูตในโรงเรียน 4. ด้านการสาธารณูปการจัดให้มีการบำรุงและรักษาถาวรวัตถุหรือสาธารณสมบัติของวัดโดยการทอดกฐินผ้าป่า
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
5. ด้านการศึกษาสงเคราะห์การมอบทุนการศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และอุดมศึกษา ร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอพระพุทธบาทเป็นประจำทุกปี 6. ด้านการสาธารณสงเคราะห์มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ประชาชนผู้ขาดโอกาสทางสังคม ผู้ประสบภัยตางๆมีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
นี่คือสป่อตตัวอย่างจาก thetid.com
2019 ตามพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก การบูรณาการตามโครงการหมู่บ้านยั่งยืน หมู่บ้านสะพานขาว มีแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้านให้มีความยั่งยืน โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรจากผลการดำเนินโครงการ สร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าของหมู่บ้านสะพานขาว ได้ดำเนินโครงการหมู่บ้านสีขาว ลด ละ เลิก ยาเสพติด อบายมุขโดยมีวัดถ้ำกระบอกเป็นสถานที่บำบัดผู้ติดยาเสพติดที่สำคัญ ซึ่งเป็นหนึ่งสถาบันที่บำบัดผู้ติดยาเสพติดที่มีชื่อเสียงระดับโลก ดังนั้นเพื่อให้โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้ามีความเข้มแข็ง มีความยั่งยืน หมู่บ้านสะพานขาวจึงได้นำศีลห้ามาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเพื่อความร่มเย็นสันติสุขของชุมชนสืบต่อไป